ไม่ต้องคิดมากนะนาย ชีวิตมันก็เป็นอย่างเนี้ยแหละ มีสุขมีทุกข์บ้าง คลุกเคล้ากันไป จริงเหรอ เราไม่เชื่อหรอกนะ นายไม่เชื่อได้ยังไง ก็เห็นข่าวไหมล่ะ ทุกวันทุกวันเนี่ยที่มันออกมาน่ะ บางวันมันก็มีแต่มีเรื่องดีๆ บางวันก็ฆ่ากันแย่งชิงกัน นายต้องทำใจนะ เออ เราจะทำใจ เราก็รู้เหมือนกันแหละ ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันไม่ปกติ แล้วนายจะไปไหนล่ะน่ะ อ๋อ เราจะไปทำความสะอาดขนล่ะ นายนั่งอยู่คนเดียวก่อนนะจ๋อ โอเค โอเค เราจะรอนายนะ มาไวๆล่ะ จ้า เดี๋ยวเรามา